This is Pathum, we are Bangkok Glass, we come to cheer B G B G F C.
พาทุกท่านมาชมเกมการแข่งขันฟุตบอล เอ เอส League ภูมิภาคดิวิชั่นสอง โซนกรุงเทพและภาคกลางครับ เสือรังสิตรังสิต เอฟ ซี ครับ นัดนี้เปิดบ้านต้อนรับทีมปากน้ำโพ เอ็น เอส ไอ ยู เอฟ ซี การแข่งขันในเลกแรกนี่ต้องบอกว่าทั้งคู่เสมอกันมาศูนย์ต่อศูนย์ครับ ที่บ้านของปากน้ำโพ เริ่มเกมเนี่ยเป็นทางด้านรังสิตครับ บุกจากซ้ายไปขวาก่อนครับ และจังหวะลูกฟรีคิกลูกสูตรลูกนี้ครับ รังสิมานสโรมประคำครับ ได้จังหวะล็อกและยิงลูกนี้แม่ เข้าข้างหน้าต่างไปครับ ได้ลุ้นก่อนครับรังสิต หลังจากนั้นเนี่ยจังหวะเข้าทำต้องบอกว่าเป็นรังสิตที่มีโอกาสจบสกอร์ได้ดีกว่าครับ จังหวะยิงของปรัชญาอศรีทาลูกนี้ครับ ก็ยังไม่เข้ากรอบครับ สองครั้งครับจังหวะลุ้นของทีมเจ้าบ้าน และจังหวะโยนเข้ามาลูกนี้ครับ ปรัชญาศรีทักษ์โหม่งและย้อยเข้าประตูไปเลยครับ โอ้โห เหมาะเจาะจริงๆครับ จังหวะโหม่งของเจ้าตัวแล้วก็เป็นเทิดศักดิ์สร้อยเสมานี่หมดสิทธิ์ป้องกันครับ ขึ้นนำไปแล้วครับรังสิต เอฟ ซี หลังจากนั้นเนี่ยทางด้านทีมเยือนครับได้ลุ้นจากฟรีคิกของจักรพันธ์เป้าศาสตร์ครับ แต่ยังติดเซฟของทางด้านสุรศักดิ์โมอุ่มปัดไปชนคานครับ และกระดอนออกมาแนวรับสกัดไว้ได้ หลังจากนั้นไม่มีประตูเพิ่มครับ จบครึ่งแรกเนี่ยรังสิต เอฟ ซี เจ้าบ้านขึ้นนำปากน้ำโพ เอ็น เอส ไอ ยู อยู่หนึ่งต่อศูนย์ครับ ครึ่งหลังต้องบอกว่าทีมเยือนนี่เปิดเกมรุกเข้าใส่เจ้าบ้านอย่างหนักเลยครับ สกอร์เป็นรองอยู่ด้วยครับ และจังหวะลูกนี้ได้แหมแย่ออกหลังไปก่อนครับ ตามชิ่งหนึ่งสองครับ วิชิตชัยช่วยศรีนวลครับ สกัดได้ก่อนที่กองหน้าของปากน้ำโพนี่จะเข้าถึง จังหวะยิงไกลอีกครั้งหนึ่งครับ กฤษดากลางนรงค์ครับ ได้สองลูกนี้ก็ยังไม่เข้ากรอบครับ รังสิตนี่ที่ต้องบอกว่านานๆบุกทีบิดจะได้ประตูที่สองครับ จังหวะโมงของรังสิมานลูกนี้ครับ โอ้โห เทิดศักดิ์นี่ยังผวาไปปัดได้ครับ หลังจากนั้นนี่แนวรับของรังสิตครับ มาพลาดจังหวะนี้ครับนาทีเจ็ดสิบสองครับ จักรพันธ์เป้าศาสตร์หลุดเข้าไปยิงประตูตีเสมอให้กับปากน้ำโพเป็นหนึ่งต่อหนึ่งครับ ช่วงท้ายเกมรังสิตได้ลุ้นจากฟรีคิกของทัศนพงษ์วดารักษ์ครับ แต่ก็ยังไม่เข้าเป้าครับ ช่วงเวลาที่เหลือไม่มีประตูเพิ่มครับ หมดเวลาการแข่งขันครับ รังสิต เอฟ ซี เสมอกับปากน้ำโพ เอ็น เอส ไอ ยู เอฟ ซี ไปหนึ่งต่อหนึ่งครับ